รู้เพราะมันมีแสงขึ้นหน้าผากได้ไงใช่ไหมถ้าคนดีปุ๊บมีดาวขึ้นหน้าผาก3ดวง เราจะรู้ไหมว่าเขาเป็นคนดี พระพุทธเจ้าจึงห้ามเอาไว้บางสิ่งบางอย่าง ร้องไห้คิดถึงพระพุทธเจ้าเลยแปลกเหมือนกัน มีไหมไหนใครไม่มีสันดานบ้าง อันคนชั่วตัวตายเมื่อลายสิ้นล่างจมดินสิ้นชาติศาสนา กายเรานี่ตายแต่ใจเราไม่ได้ตาย ไอ้ที่มันอยู่ข้างในนี่มันไม่ได้ตาย แต่ลืมทำสมาธิเพื่อเลี้ยงใจ ไอ้บุญที่เราจะเก็บไปใช้ชาติหน้า แต่คนเรามีค่าที่ความดีและความชั่ว เคยฝันเห็นในที่ที่เราไม่เคยไปไหม เคยเป็นความประทับใจมาแต่ชาติที่แล้วแล้วมันเก็บไว้พอชาตินี้มันออกมาแสดงผลชาติหน้ามันก็ออกไปแสดงผลเพราะพระอาจารย์งดเหล้าเข้าพรรษา